สวัสดีครับ คนรักรถไฟนะครับ วันนี้วันที่ 5 ธันวาคม 2567 วันพ่อแห่งชาตินะครับ ได้จัดขบวนรถพิเศษนำเที่ยว รถจักรไอน้ำขบวนที่ 903 กรุงเทพปลายทางชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ เดี๋ยวรอกันชมกันนะครับ มายืนฝั่งนี้แล้วนะครับ
ไปที่ไปแสดงงานสงกรานต์อะนะ
ไม่อะมีคนบอกมา ผมเจอหลายคนเลยตอนนั่งรถได้เนี่ยมา เจอใครไอ้เซนปะ เออเซนใช่เจอเซนด้วย
ที่แล้วนี่ไง
เอาไปสรุปเอาหมดเลย
สรุปจากนั่ง281ไม่ได้การสรุปไต่สลายหายไปหมด
ไม่ไหว
ไต่สลายลงหัวหมากบ้างคือลงหัวตะเข้บ้าง
อ้าวเฮ้ย แล้วเราก็เจอพี่คนที่เราเจอที่นั่นอีกแล้ว นั่งรอพี่นัดพ่อพี่มาไอ้ 10:30ไป
ข้างหลังเรามีสองข้างทางแล้วนะครับ
แล้วก็เสร็จแล้วก็
ข้างหลังผมนะมีคนมารอมาดักผ่านรถจักรไอน้ำแล้วนะครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
นี่
ไม่ใช่จ่าบอลปะ
จากบอลเขาไม่มี
ไม่มีหัวโล้นล้านหน่อย เป็นทหาร
แต่ไม่มี
ไม่แน่ใจว่าตอนเป็นทหารตำรวจแน่
พี่เป็นทหารเรือ
อ๋อตล
เมื่อวาน
แล้วก็ก็จ่าบอลแกเคยเล่า
ผมก็ถ่ายไปตอนที่แกเข้าไป รู้ป้าคนนั้น
จ่าบอลเขาชอบมากเลยอย่าง ดีป่ะวะแต่ว่าเสียงที่รถไอ้น้ำมันจะแบบมันจะทำลำโพงพัง
ไอน้ำล่าช้านะครับ ตอนนี้นะครับ
เนี่ยฮ่าฮ่าเลย
นี่นะรถจักรไอน้ำล่าช้าไป 10 นาทีนะครับ
ผมได้ทราบอย่าง
ว่า
4018ทางพอปกครอง
สี่อะไรนะ
4018
8ใช่ไหม28 กรกฎาคมได้เอาสอง
อยู่ข้างไกลเชียร์รถ
ใช่
โคตรเด็ดอ่ะ
เด็ดอันนั้น
โคตรเด็ดอ่ะ
เด็ดจัดเลย
จะไม่เห็นเอามาทำจะไม่เห็นเอามาทำอีกบ้างวะ
เขาบอกว่าเครื่องสตาร์ทยาก
ไม่ถึงไรหรอ
ต้อง
น้ำล่าช้าไป 29 ไม่ใช่ครับ 39 นาทีนะครับ เดี๋ยวรถจักรไอน้ำจะเข้าสถานีชุมทางฉะเชิงเทราในเวลา 10:29 นาทีนะครับ
แต่ของพี่เรียนแค่วันพุธวันเดียว
ไฟมาโอ้ย
เออเห็นไฟแล้วว่ะ
อยู่ในรางไหนเนี่ย
ไอ้น้ำรางมาแล้วเหรอรางหนึ่งไอ้น้ำแน่ๆแล้วล่ะ
รางนี้ป่ะ
รางนี้ไอ้น้ำรางนี้ไอ้น้ำ
เอาเว้ย
อิมอิม
ไปถ่ายรางนู้นได้ปะ ไปถ่ายรางนู้นไปถ่ายรางนู้น
อ๋อไงนะ เฮ้ย
เฮ้ยรางนู้นได้ใช่ปะ
ได้มันไม่มีรถวิ่งแล้วมั้ง
ไม่ใช่ว่าเอ้ยถ้ามีรถวิ่งมาตรงนี้ฝาก
เฮ้ย
ตายหา
จัดไปจัดไป
พี่
โอ้ เห็นไฟอยู่ตั้งไกลแล้วนะครับ ยืนเขาเลยถูกป้ายบังแล้วมากอะสิ ถูกป้าย
ต้องถ่ายมือเปล่าเยอะขา ขาต้องก้มหัวคุยขาเยอะ
เออ มาแล้วมาแล้ว
คนละมุมคนละเกลียวคนละเบี้ยวเลย
ไฟอยู่ตั้งไกล
เหลือมึง
เฮ้ย เอิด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 
ทำไมโทรศัพท์กูมันมีรอยรองเท้าด้วย ทำไมหน้าจอโทรศัพท์มีรอยรองเท้าด้วยวะ
จาม
จะรอยถุงมือวะถุงมือ ไอ้ถุงมือที่ไปขุดมาเนี่ยเพิ่งเจอเนี่ย อะไร
เสียงประกาศตั้งไกล เสียงประกาศมันอยู่ไกลมากเลย ผมเดินมาไกลจาก ตรงนู้นไง
ไปหน้าป้ายแม่
ตรง
ดีมใจเย็น ดีมใจเย็นอยู่ด้วย ใจเย็นอยู่ด้วย มึงมาหาดิ
กำลังเคลื่อนเล่นๆไอ้เหี้ยกู
ตอนนี้รถจักรไอน้ำกำลังเคลื่อนมาในชานชาลานะครับ
ไปจริงก็กิ่งไม้กิ่งแขน
น่าจะใช่นะ น่าจะเป็นขบวน 903 นะครับ
ข้างหลังอะไรวะ ใครตัวอะไร ข้างหลังใครตัวอะไรเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเหี้ยแม่งโอ้โหเหี้ยอะไร
ไอน้ำกำลังเข้ารถจักรไอน้ำขบวนที่ 903 นะครับ กำลังเข้าเทียบชานชาลาของสถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ จากไอ้น้ำเปิดกองยาวดีกว่า หัวดำมาแล้ว เข้าใกล้เทียบชานชาลาแล้ว ฮะ หลบหน่อยนะ เข้ามาแล้ว เข้ามาแล้ว รถจากไอ้น้ำแปซิฟิกมาแล้ว เสียงหวีดมาแล้ว
ตึงแล้วโดนเยอะมาไปอ่ะ
เออ มาแล้วรถจักรไอน้ำมาแล้ว
กองข่าวด้วยเอ้ย
50มีตู้พอตฟปด้วย แล้วก็ตู้ JRV 3 ตู้ จอดเทียบจอดสถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ตอนนี้ผู้โดยสารลงจากขบวนรถแล้วนะครับ เดี๋ยว มีผู้โดยสารลงเทียบเลย เดินมานี่ ด้วยพี่หล่อไปขึ้นไปตรวจที่นั่ง พี่รูปหล่อขึ้นไปตรวจที่นั่งด้วย ดูพี่รูปหล่อ ขึ้นไปตรวจสอบสัมภาระให้กับผู้โดยสาร ที่ถูกลืม กระเป๋าตรวจสัมภาระที่นั่ง โอ้พี่รูปหล่อด้วยโอ้ผมดูพี่รูปหล่อ
เรียกพี่เขาเด็ก
พี่เขาทำงานอยู่
แล้วทำไงล่ะ เดี๋ยววันหลังก็ได้
ครับเดี๋ยวหลังมากับรถจักรไอน้ำแล้วก็
เอามือถือเก็บไปเถอะ
ครับผม
เนี่ยปิดคลิปไปเลย
พี่รูปหล่อ ไอน้ำแปซิฟิกนะครับ2หัว824กับ850นะครับ ข้างบนนะครับเป็นธงชาติไทย แล้วก็ธงตราสัญลักษณ์ภปรนะครับ ธงในหลวงนะครับรัชกาลที่9นะครับเป็นธงพื้นสีเหลืองนะครับ เป็นสีประจำพระชนวาร นะครับ ของพขรนะครับ
ดู แต่เราไม่ใช่อะไร ไม่มี
นี่ ที่นั่งของคนขับรถจักรไอน้ำนะครับ โอ้ พี่ขอรอสวัสดี หน้าหัวรถจักรไอน้ำแปซิฟิกนะครับ
ชาติไทย
ครับ
เฉลิมพระเกียรติเหรอลูก
ครับผม
รัชกาลที่9จปร จปร
เดี๋ยวก่อน โอเค นี่มีคนนักโดยสารกำลังถ่ายรูปหน้ารถจักรไอน้ำนะครับ ก็มีนักท่องเที่ยวด้วยนะครับ เดี๋ยวเจอกันตอนเย็นนะครับ ตอนนี้รถจักรไอน้ำขบวนที่ 904 แล้วนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับ รถไฟรถจักรไอน้ำออกแล้วนะครับ ขบวนที่ 904 กำลังออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ตอนนี้รถจักรไอน้ำออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ โอ้โห อันนี้รถตัว ประคองนะครับ ประคองรถจักรไอน้ำนะครับ ตอนนี้รถจักรไอน้ำโอ้ไม่ใช่ครับ ตอนนี้รถตัวประคองนะครับกำลังออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ แต่ตอนนี้ขบวนรถจักรไอน้ำขบวนที่ 904 ออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ
ขบวนรถคปคนะ ที่จะตามขบวนรถจ่ายน้ำไป เป็นรถที่ใส่น้ำมาเติมให้รถจ่ายน้ำนะซึ่ง ครับ รถจ่ายน้ำขบวน 904 ที่ออกไปแล้วนะ ออกไปไกลแล้ว แล้วก็รถจาก DE หมายเลข 4016 กำลังจะออกจากสถานีชุมทางฉะเชิง
ตอนนี้หัวรถจักร TK นะครับ กำลังจะออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราแล้วนะครับ ตอนนี้รถจักรไอน้ำขบวนที่ 904 ออกจากสถานีชุมทางฉะเชิงเทราไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้รถจักรไอน้ำ 904 ไปไกลนู่นแล้วนะครับ ตอนนี้ขอจบคลิปแค่นี้นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ